ยวเดี๋ยว
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ปลาตัวใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปลารอบบ่ายนะคะ วันนี้
อะไรต่อนี้
เอาแล้วนะครับปลาอะไรพ่อ
เออ
นิน
ไหนนี่
ไม่ได้นะมี
อืม
โอ้ย
เอาไปปลดสิ
เอ้า
อ้าว
หัวหนูอีก
อืม อะไรวัดติดอะไรอีกอะ
ไม่ได้ติด
โอ้โหเออติดท้องมา
เกี่ยวอันนี้
อืม
อืม
ไปไปไปตัวเองตัวเอง
อืม
วิ่งวิ่ง
อ่ะตากให้ดีนะ อืมอืมตัก
จุ่มดิไปยกมายังไงล่ะ
อืม
ตัก
ปั๊บ
เออ
อืม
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 แมวเป็นลมแมวเป็นลมว้าทีนี้ห้ามหลุดนะ
ตี ตีไกลๆ ไปตั้งนาน
แล้วยังสวย
โดกินอยู่แค่ตรงเนี้ย
อืม
เขาบอกว่ามันกินอยู่แค่ตรงเนี้ยป่ามันไม่ไปไกลหรอก
นี่โลฟาเลยครับ
ไอ้โห
นี่วันนี้จัดไปหนึ่งแต้ม.